บุญคือกำลัง จิตคือกำลัง จิตคือพลัง คำสอนแห่งครูญาณ สื่อเตือนจิต ในคืนหนึ่ง ข้าพเจ้าได้นอนทำสมาธิ จนหลับไปเหมือนทุกคืน ในคืนนั้น ข้าพเจ้าได้ฝันเห็นตนเองเป็นพระภิกษุณี ได้เดินทางไปที่กระท่อมกลางป่าแห่งหนึ่ง เพื่อไปกราบครูบาอาจารย์ที่เป็นพระภิกษุ ข้าพเจ้าได้ขึ้นไปบนกระท่อมนั้น แล้วนั่งรอท่านออกจากหลังฉากบางๆที่กั้นอยู่ นั่งอยู่นาน ท่านไม่ออกมา ข้าพเจ้าได้กราบลาท่าน แล้วเดินลงจากกระท่อม เมื่อข้าพเจ้าเดินลงจากกระท่อม ได้ยินเสียงท่านกล่าวมาว่า บุญคือกำลัง จิตคือกำลัง จิตคือพลัง คำพูดของท่าน ดังอยู่ในจิตของข้าพเจ้า มาตลอดจนถึงปัจจุบันนี้ บุญคือกำลัง บุญคือพลังงานบริสุทธิ์ ที่เราสร้างขึ้น จากการกระทำที่ตั้งอยู่บนเจตนาที่ดี ไม่ว่าจะเป็นการให้ทาน การรักษาศีล หรือการแผ่เมตตา บุญไม่ใช่เพียงสิ่งที่สะสมไว้เพื่อผลในอนาคต แต่คือกำลังที่หล่อเลี้ยงจิตใจในปัจจุบัน ให้เรามั่นคง เบิกบาน และมีแรงในการดำเนินชีวิต บุญเกิดขึ้นได้ทุกขณะจิต แม้เพียงการยิ้มให้ผู้ทุกข์ใจ หรือการตั้งใจฟังใครสักคนด้วยเมตตาก็เป็นบุญ บุญคือการกระทำที่ทำให้จิตเราสว่าง และเมื่อจิตสว่าง กำลังในการดำเนินชีวิตก็เกิดขึ้น จิตคือกำลัง จิตที่มั่นคง คือจิตที่มีพลังในการเผชิญกับทุกสิ่ง เมื่อเราฝึกจิตด้วยสมาธิ ด้วยสติ ด้วยการรู้เท่าทันอารมณ์ เราจะพบว่าจิตสามารถเป็นฐานของปัญญา เป็นที่พึ่งของตนเอง ไม่หวั่นไหวต่อความทุกข์ ความสุข หรือความเปลี่ยนแปลงของโลกภายนอก จิตเปรียบเสมือนน้ำ ถ้าไม่ฝึกก็จะไหลไปตามแรงลมแห่งอารมณ์ ถ้าเราฝึกจิตให้สงบ ให้รู้เท่าทัน ก็จะกลายเป็นกระจกใส ที่สะท้อนความจริง กำลังของจิตไม่ได้มาจากความแข็งแกร่งทางร่างกาย แต่มาจากความมั่นคงภายใน จิตคือพลัง เมื่อจิตบริสุทธิ์และตั้งมั่น พลังแห่งจิตจะสามารถเปลี่ยนแปลงโลกภายในและภายนอกได้ พลังนี้ไม่ใช่พลังแห่งการครอบงำ แต่คือพลังแห่งการปล่อยวาง พลังแห่งการเข้าใจ และพลังแห่งเมตตา จิตที่มีพลังสามารถแผ่ความสงบไปยังทุกสรรพสิ่ง สามารถนำตนเองและผู้อื่นไปสู่เส้นทางแห่งการหลุดพ้น สามารถเปลี่ยนแปลงความทุกข์ให้เป็นบทเรียน เปลี่ยนความผิดหวังให้เป็นแรงบันดาลใจ และเปลี่ยนความมืดของอวิชชาให้กลายเป็นแสงแห่งปัญญา ในนิมิตนั้น ข้าพเจ้ารู้สึกถึงความจริงของธรรมะอย่างลึกซึ้ง รู้ว่าการเป็นพระภิกษุณีไม่ใช่เพียงการครองผ้าเหลือง แต่คือการครองจิตให้มั่นคงในธรรม คือการเดินทางด้วยศรัทธา ด้วยความเพียร และด้วยความเข้าใจในพลังแห่งบุญและจิต ขอให้คำสอนนี้เป็นแสงนำทางให้กับทุกผู้ฟัง ให้เราทุกคนได้ตระหนักว่า บุญคือกำลังที่เราสร้างได้ จิตคือกำลังที่เราฝึกได้ และจิตคือพลังที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้อย่างแท้จริง ข้าพเจ้าขออนุโมทนาในทุกความดีที่ทุกท่านได้กระทำ ขอให้บุญและพลังแห่งจิตนำพาทุกท่านไปสู่ความสงบเย็นและความหลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวง